ด่วนแจกเงินคนละ 3,000 บาท 3 งวด ให้กับเด็ก ผู้พิการ ผู้สูงอายุ โอนวันที่ 9 ตุลาคมนี้ จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่มีกระแสข่าวนะคะว่าทางกระทรวงพม.นะคะ จะทำการโอนเงินให้กับเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปี และก็ผู้สูงอายุ และก็ผู้พิการคนละ 3,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 งวดนะคะ ซึ่งข่าวนี้นะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้สอบถามทางช่องเข้ามามากมายเลยนะคะว่าเป็นความจริงหรือไม่จะได้รับเงิน 3,000 บาทจริงหรือไม่นะคะ ซึ่งทางช่องของเรานะคะก็ได้ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะว่าข่าวดังกล่าวเป็นความจริงหรือไม่นะคะ ซึ่งแหล่งข่าวนะคะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถเชื่อถือได้นะคะ เพราะว่าเป็นเพจของหน่วยงานราชการนะคะ ก็ได้มาแจ้งแล้วนะคะว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะคะ ซึ่งก็เป็นข่าวปลอมนะคะ โดยได้ระบุว่าข่าวปลอมรับเงินอุดหนุนเด็ก เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการคนละ 3,000 บาท ในวันที่ 9 ตุลาคม 63 นี้ ความจริงก็คือ ก็ยังจะได้รับเงินเท่าเดิมนะคะ ไม่มีการปรับขึ้นนะคะ ซึ่งข่าวนี้นะคะ การแจกเงิน 3,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 งวดนี้นะคะ ที่จะโอนเข้าในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ ถือว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ ไม่เป็นความจริงนะคะพ่อแม่พี่น้องอย่าหลงเชื่อนะคะ และอีกสำนักข่าวหนึ่งนะคะ จากกระทรวงดิจิทัลนะคะ จากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม Anti Fake News Center นะคะ ก็ได้ระบุเช่นกันนะคะว่า รับเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการ คนละ 3,000 บาท เริ่ม 9 ตุลาคมนี้เป็นข่าวปลอมนะคะ นี่เลยนะคะ หลักฐานนะคะว่าระบุว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ ซึ่งเนื้อหาข่าวนะคะก็ทางพม.นะคะก็ได้ยืนยันนะคะว่าจากที่มีกระแสข่าวการแชร์ว่าจะมีการแจกเงินให้กับผู้สูงอายุเพิ่มเป็น 3,000 บาทนาน 3 เดือน และก็ได้มีผู้คนแชร์ไปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ทางพม.ก็ได้รายงานข่าวนี้นะคะว่าไม่มีมูลความจริงนะคะ โปรดขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อนะคะ ไม่เป็นความจริงนะคะ เป็นข่าวปลอมนะคะ โดยในเนื้อหาข่าวนะคะ ก็ระบุว่าเฮกันลั่นอนุมัติแล้วรับคนละ 3,000 บาท 3 งวด โอนเข้า 9 ตุลาคมนี้นะคะ ก็สรุปว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ ผู้สูงอายุก็ยังจะได้รับเบี้ยเท่าเดิมนะคะ โดยผู้สูงอายุนะคะก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่ที่คนละ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุนะคะ ส่วนเด็กแรกเกิดนะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน 600 บาทเท่าเดิมนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้พิการนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 บาทนะคะ คนที่ได้รับ 1,000 บาทสำหรับคนพิการนะคะ ก็คือ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและก็อายุต่ำกว่า 18 ปี และก็คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ส่วนคนพิการทั่วไปที่ไม่ใช่คนพิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเบี้ยอยู่ที่ 800 บาทเท่าเดิมนะคะ ซึ่งคนทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินในวันที่ 9 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ